มนุษย์ถือเป็นสัตว์สังคมที่มักอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เมื่อมีคนมาอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากขึ้น มักจะมีความคิดความเห็นที่แตกต่าง ปัญหาต่างๆจึงเกิดขึ้นตามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาทางสังคม ทั้งยาเสพติด อาชญากรรม การลักทรัพย์ โจรกรรม หนักเข้าก็จะเกิดการปล้นทรัพย์สิน เพราะต่างก็ต้องต่อสู้แย่งชิงเพื่อความอยู่รอดของตนเอง หากเป็นในสังคมเมือง ผู้ที่จะจัดการกับปัญหาดังกล่าว ก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยเฉพาะตำรวจ ทั้งนี้ เพราะการรวมตัวของคนในสังคมเมือง เป็นการรวมตัวกันแบบหลวมๆ ต่างคนต่างอยู่ ไม่แน่นแฟ้น คนในสังคมจึงไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กัน บางครั้งบ้านติดๆกันยังมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งจนต้องขึ้นโรงขึ้นศาล เกิดปัญหาการกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆ ก็เคยเห็นกันอยู่บ่อยๆ ต่างจากสังคมในชนบทโดยเฉพาะหมู่บ้าน ซึ่งถือเป็นสังคมปฐมภูมิ ที่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในแต่ละหมู่บ้าน มีปฏิสัมพันธ์กันมากที่สุด เพราะส่วนใหญ่มาจากเชื้อสายเดียวกัน มีความเชื่อ ประเพณี วัฒนธรรม และวิถีชีวิตคล้ายๆกัน ดังนั้นเมื่อเกิดปัญหาใดๆขึ้นในหมู่บ้าน พวกเขาจึงมีวิธีจัดการกับปัญหาของตนเองได้ดีกว่าในสังคมเมืองหลายๆแห่ง เพราะพวกเขามีการสร้างกฎ กติกา การอยู่ร่วมกันก่อนที่จะใช้อำนาจรัฐ อำนาจในทางกฎหมายเข้าจัดการกับปัญหา ทั้งนี้อาจเป็นเพราะพวกเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล การคมนาคมไม่สะดวก การเข้าถึงของรัฐในบางเรื่องเป็นไปล่าช้าไม่ทันการ ดังเช่นที่หมู่บ้านแห่งนี้ บ้านควนหมาก หมู่ที่หก ตำบลวังใหญ่ อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เป็นหมู่บ้านที่ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพปลูกยางพารา ดังเช่นหมู่บ้านทั่วๆไปในพื้นที่ภาคใต้ จะแตกต่างจากหมู่บ้านในภาคใต้ทั่วๆไป ก็เพราะพวกเขาอาศัยอยู่กันอย่างเป็นกลุ่มเป็นก้อน ไม่กระจัดกระจายไปอยู่ตามพื้นที่ทำกินเหมือนที่อื่นๆ ด้วยวิถีชีวิตของชาวสวนยางที่ต้องออกจากบ้านไปกรีดยางในเวลากลางคืน เกือบทั้งหมู่บ้านต้องทิ้งคนอ่อนแอที่ต้องพักผ่อน ไม่สามารถดูแลทรัพย์สินของตัวเองได้ไว้ในหมู่บ้าน ปัญหาการลักขโมยก็ตามมา แรกๆก็เป็นการลักขโมยสิ่งของเล็กๆน้อยๆ นานวันเข้าเริ่มเป็นสิ่งของชิ้นใหญ่ๆ มูลค่ามากๆ เมื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ของรัฐให้เข้ามาจัดการกับปัญหาให้กับหมู่บ้าน ก็ต้องใช้ระยะเวลานานกว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าถึง หลายครั้งทรัพย์สินที่ถูกขโมยก็ไม่ได้คืนมา เมื่อปัญหาเริ่มมีความรุนแรงมากขึ้น การพึ่งพาให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาดูแลหมู่บ้านเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน หมู่บ้านจึงเริ่มคิดหาทางแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง ผู้ใหญ่บ้านจึงประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้านเพื่อปรึกษาหารือและมีมติให้มีการสร้างกฎกติกา การอยู่ร่วมกัน และการอยู่เวรยามรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เพื่อให้ชาวบ้านสามารถออกไปประกอบอาชีพ เพื่อเลี้ยงครอบครัวได้ด้วยความสบายใจ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีคนมาขโมยทรัพย์สินของตนเองในบ้าน
บ้านควนหมากของเราเป็นหมู่บ้านที่ ชาวบ้านได้อยู่เวรยาม กันมาตลอดแต่มา มาอยู่ช่วงหนึ่งได้ทิ้งช่วงไปแล้วก็มีการลักเล็กขโมยน้อยในหมู่บ้าน ชาวบ้าน คนในหมู่บ้าน ได้มีจิตสำนึกทำอย่างไรให้หมู่บ้านของเราได้ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินก็เลย จัดอยู่เวรยาม เราเน้น การมีส่วนร่วม เราเน้นขอความคิดจากทุกๆฝ่ายให้ให้นำเสนอ แล้วหลายๆฝ่ายเอาความคิดของหลายๆฝ่ายส่วนไหนดีส่วนไหนที่เกิดประโยชน์กับชุมชนมากที่สุดเราจะเอาส่วนนั้นมามาปฏิบัติช่วยกันดูแลหมู่บ้านให้ได้รับความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินจากการที่หมู่บ้านของเรา ได้ใช้ชุดชลบดูแลหมู่บ้านเข้าอยู่เวรยามทำให้หมู่บ้านอยู่กันอย่างมีความสุข โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาบุคคลภายนอกไม่เป็นภาระของผู้อื่น
ด้วยความที่บ้านควนหมากเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ มีชาวบ้านอาศัยอยู่กว่า สามร้อยสามสิบ ครัวเรือน ประชากรกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน การดูแลกันให้ทั่วถึง จำเป็นอย่างยิ่งต้องมีการแบ่งกลุ่มย่อย เพื่อช่วยเหลือดูแลกันเอง ดังนั้น ผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้าน จึงประชุมปรึกษาหารือกับชาวบ้าน และสรุปว่าต้องมีการแบ่งกลุ่มบ้านเพื่อดูแลกันเองเป็น เจ็ด เขต ตามสภาพทางภูมิศาสตร์ เขตละ สามสิบถึงห้าสิบ ครัวเรือน ในแต่ละเขตกำหนดให้มีหัวหน้าและกรรมการเขตดูแลกันเองทุกเรื่องภายในเขต นอกจากนั้นบ้านควนหมากยังมีประชาสัมพันธ์หมู่บ้าน ทำหน้าที่แจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ เพื่อให้ชาวบ้านรับทราบอย่างทั่วถึงด้วย
แต่เรื่องหมู่บ้านควนหมากของเรานะครับที่ได้อยู่มาปัจจุบันนี้ มีการที่ผู้นำเข้มแข็งประกอบกับพี่น้องชาวบ้านร่วมกันสามัคคีนะครับ เลยเป็นงานที่เราเดินไปได้สะดวก เพราะต่างคนต่างทำใช่ไหมมีอะไรก็ปรึกษากันมีอะไรพูดจากันไอ้เรื่องความปลอดภัยของหมู่บ้าน ตั้งแต่ผมจำความได้ผมว่าประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับที่เราปฏิบัติกันมา
การอยู่เวรยามรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านของบ้านควนหมากมีขึ้นทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง หกนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น โดยทุกหลังคาเรือนจะต้องส่งสมาชิกที่เป็นชายเข้าร่วมอยู่เวรยามเฉลี่ยในแต่ละเดือน หนึ่งครัวเรือนจะต้องอยู่เวรยามสี่ครั้ง หมุนเวียนกันไป ส่วนผู้หญิงกำหนดให้มีหน้าที่ส่งเสบียงให้กับชุดเวรยามทั้งอาหารและเครื่องดื่มให้กับชุดรักษาความสงบเรียบร้อย ในแต่ละคืนชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านจะมีการลาดตระเวนโดยรอบหมู่บ้านเพื่อเฝ้าระวังคุ้มครองดูแลเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้น หากมีคนทั้งภายนอกและภายในหมู่บ้านออกสัญจรไปมาผ่านหมู่บ้านในช่วงเวลากลางคืน ต้องมีการตรวจค้น และหลังจากหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปกำหนดให้มีเส้นทางสัญจรเข้าออกหมู่บ้านเพียงทางเดียวเพื่อง่ายต่อการเฝ้าระวัง
ชุดชรบนั้นแบ่ง กำลังเป็นเจ็ดเขตแต่ละเขตนั้นก็มีกำลังห้านายด้วยกันเพื่อดูแลรักษาความสงบของชาวบ้านที่จะไปประกอบอาชีพให้มีความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินถ้าเกิดเหตุชุดชรบ ก็จะรายงานให้ผู้ใหญ่บ้านทราบพวกเราชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ถึงแม้ จะเสี่ยง อันตราย แต่ทุกคนก็มีจิตอาสาและพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขแก่ บ้านควนหมาก
การดูแลกันเองตามแนวทางดังกล่าวทำให้วันนี้บ้านควนหมากไม่มีการลักขโมยและเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้น ชาวบ้านทุกคนสามารถออกไปประกอบอาชีพตามวิถีชีวิตได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องเป็นกังวลว่าทรัพย์สินของตนเองจะสูญหาย หรือมีผู้ไม่หวังดีเข้ามาทำอันตรายหรือทำร้ายคนในครอบครัว
เราเองนะครับเนื่องจาก อยู่ในชุมชนที่ไม่เหมือนกับชุมชนอื่น เรากลางคืนนี่ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม ชาวบ้านก็ต้องออกไปกรีดยาง เช้ากว่าจะเสร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ดูแลไม่ช่วยกันตรงนี้ เราก็ทำมาหากินไม่ได้ ทุกคนได้ตระหนักมีจิตสำนึกในการที่จะต้องดูแลตัวเองชุมชนตัวเองลูกหลานตัวเอง
เมื่อชาวบ้านสามารถประกอบอาชีพได้เป็นปกติ ก็ส่งผลทำให้มีรายได้อย่างสม่ำเสมอ ทุกคนสามารถลืมตาอ้าปากได้ มีเงินเหลือเพื่อเก็บออม เพื่อสร้างหลักประกันให้แก่ตนเองและครอบครัว มีการรวมกลุ่มเพื่อประกอบอาชีพเสริม เพิ่มรายได้หลากหลาย ทั้งกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มรับซื้อน้ำยางสด กลุ่มสตรี กลุ่มแปรรูปอาหาร ในขณะเดียวกันหากมีกิจกรรมหรืองานประเพณีใดๆของหมู่บ้าน ที่ต้องการความร่วมมือ ทั้งที่เป็นเงินหรือแรงงาน ก็จะได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านทุกคนทุกกลุ่มได้อย่างดียิ่ง
สมาชิกทุกคนที่มาเป็นสมาชิกกลุ่ม ทางคณะกรรมการบริหารก็ ช่วยเหลือ สมาชิก ทุกๆเรื่องที่สมาชิกต้องการหรือมีปัญหา ผมเชื่อว่ากลุ่มออมทรัพย์ของเราสามารถ ช่วยเหลือ สมาชิกและชาวบ้าน บ้านควนหมากและสามารถพึ่งพาตัวเองได้ อย่างเข้มแข็งโดยไม่ต้อง พึ่งพาบุคคลภายนอก
ที่นี่กองทุนหมู่บ้านหมู่ที่สาม บ้านควนหมากตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาครับ เรารณรงค์ให้สมาชิกรู้จักเก็บรู้จักออมรู้จักประหยัดและสิ่งที่สำคัญนะครับ จะได้ไปพัฒนาตัวเองได้พัฒนาครอบครัวได้พัฒนาหมู่บ้าน ให้มันเข้มแข็ง ให้อยู่ดีกินดี เราส่งเสริมให้มีกิจกรรม เศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน ของหมู่บ้านและก็ทั่วๆไปในรอบๆหมู่บ้านของเราที่ใกล้ชิดนะครับ
ทางสหกรณ์ควนหมาก ที่ดำเนินการมา ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านควนหมากที่ทำให้ ทางหมู่บ้าน มีความเข้มแข็ง ที่จนถึงทุกวันนี้และอนาคตข้างหน้า หลักที่ทางสหกรณ์กองทุนสวนยางควนหมากพัฒนาจำกัด นั้นได้ยึดถือหลักของวิสัยทัศน์คือสามัคคีก้าวไกลข้อมูลโปร่งใส ร่วมใจพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกและคนในหมู่บ้านครับผมสวัสดีครับ
แม้วันนี้จะมีสถานการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งอำเภอเทพาก็เป็นหนึ่งในสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาที่ถูกประกาศรวมให้เป็นพื้นที่ที่เกิดสถานการณ์ความรุนแรง มีเหตุร้ายเกิดขึ้นประจำ เจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนผู้บริสุทธิ์ถูกทำร้าย เข่นฆ่าอย่างไร้ความปราณี ส่งผลกระทบทั้งต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพของประชาชนในพื้นที่ แต่วันนี้บ้านควนหมากยังดำรงความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้านได้เป็นปกติ ประชาชนยังคงดำเนินวิถีชีวิตปกติ ยังสามารถออกไปประกอบอาชีพนอกหมู่บ้านในเวลากลางคืนได้อย่างสบายใจ เนื่องจากมีระบบการดูแลกันเองของหมู่บ้าน มีการตั้งเวรยามรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน มีการลาดตระเวนโดยคนในหมู่บ้าน เพื่อเฝ้าระวังดูแลผู้ไม่หวังดีที่จะเดินทางเข้ามาสร้างสถานการณ์ หรือใช้หมู่บ้านเป็นแหล่งซ่องสุม เพื่อสร้างสถานการณ์ความรุนแรงอย่างสม่ำเสมอ
นี่ชาวบ้านก็ทำมาหากินตามปกติ เพราะเรามีเวรยามแบ่งปันเวลากัน ในการดูแลรักษาความสงบของพื้นที่ ตลอดมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ชรบเขาก็ร่วมมือเสียสละ โดยที่ไม่ได้คิดถึงค่าค่าตอบแทนของตัวเอง จึงอยู่ทางอำเภอให้ให้เป็นค่าตอบแทนมาเล็กๆน้อยๆแต่ในชรบชุดหมู่บ้านหมู่สามอ่ะ เอามาเป็นกองกลางมาช่วยเหลือไว้เป็นเป็นเงินสมทบบางส่วนในด้านการพัฒนาก็ดี ในการในด้านการมาใช้จ่ายในเรื่อง หลายๆเรื่อง เวรยามของชรบเขาก็แบ่งปันกันรวมกับชุมชนในหมู่บ้าน ที่ได้อยู่ เป็นมาได้ทุกวันนี้ที่ ได้มีความสุขไม่มีอะไรที่เข้ามาเบียดบัง
อย่างไรก็ตาม แม้พวกเขาจะสามารถดูแลช่วยเหลือกันเองได้อย่างดีแล้ว แต่ก็ยังต้องการขวัญและกำลังใจในการทำงาน ยังต้องการเติมเต็มความรู้ต่างๆที่หมู่บ้านยังขาด เพื่อให้การดูแลกันเองของหมู่บ้านเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สามารถแบ่งเบาภาระของภาครัฐ ในการดูแลความปลอดภัยให้แก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
ของที่นี่ส่วนหนึ่งอันดับแรกเลยที่เป็นต้นทุนของ บ้านผู้หมากของตำบลวังใหญ่นั้นก็เนื่องจากว่าที่นี่เป็นชุมชนไทยพุทธแล้วจะมีไทยพุทธค่อนข้างเยอะ จากประสบการณ์ที่เราทำงานกับที่นี่ความรู้สึกตระหนัก ในเรื่องของบทบาทหน้าที่ในการดูแลตนเองค่อนข้างจะมีสูง หลายๆครั้งนะครับที่นี่ที่ที่เขาบริหารจัดการตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของกฎหมู่บ้านที่จะเป็นแกนหลักในการที่จะปฏิบัติหน้าที่รวมทั้งในส่วนของการเสียสละของพี่น้องที่ร่วมมาเป็นชุดชลบ แม้กระทั่งในบางครั้งเนี่ยเขาใช้งบประมาณของส่วนตัวเองนะครับเข้ามามีส่วนร่วมการบริจาคทรัพย์เข้ามาในส่วนของในโครงสร้างของชุดชลบ ถึงแม้จะภาครัฐเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนก็จริงแต่ถ้าถามว่าข้อเท็จจริงแล้วถ้าชาวบ้านเนี่ยไม่ให้การสนับสนุนมันก็ไปได้ยากประเด็นปัญหาตัวอีกตัวหนึ่งก็คือของที่นี่เนี่ยมันเป็นจุดเส้นทางผ่าน การเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามที่เรามีปัญหาของสงขลาในสี่อำเภอก็คือนาทวีจะนะเทพาสะบ้าย้อยซึ่งตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเส้นทางผ่านที่ไปนาทวีแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเส้นทางผ่านมาจากสะบ้าย้อยซึ่งตรงนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งถ้าเราสามารถทำให้เกิดความสงบได้มันก็จะเป็นตัวที่จะเบรกส่วนส่วนอื่นได้อีกเยอะครับในส่วนของการขยายผลเพื่อให้ที่อื่นนะครับมาได้มาเดินรอยตามที่นี่กับให้ที่นี่ได้ประชาสัมพันธ์ไปที่อื่นมันก็ทำได้สองแบบแบบที่หนึ่งก็คือประชาสัมพันธ์ในทั้ง กว้างและลึกนะครับโดยในระดับของของกรมเองก็ต้อง เอาที่นี่ไปประชาสัมพันธ์อาจจะผ่านลงเทสาผ่านผ่านสื่อนะครับในลักษณะของความเข้มแข็งสิ่งที่เขาทำอยู่ทั้งหมด รวมทั้งกองทุนต่างๆที่มีอยู่แนวทางที่มีอยู่นะครับกับอีกส่วนหนึ่งนะครับคนที่นี่เองต้องปากต่อปากซึ่งทางอำเภอเองนะครับก็ได้นำในที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเพื่อให้ที่อื่นได้มาเรียนรู้ซึ่งมันจะใกล้แล้วก็เราเนี่ยในสี่อำเภอของสงขลาเนี่ยซึ่งมันเป็นฐานเกี่ยวกับความมั่นคงอยู่ด้วยก็จะใช้ที่นี่เป็นตัวหลักในการที่จะกระจายไปในเรื่องของความเข้มแข็ง ในเรื่องของอาชีพเรื่องของรายได้เรื่องขององค์กรประชาชนการมีส่วนร่วมตลอดจนการแนวทางการรักษาความสงบเรียบร้อยที่จะไปขยายผลต่อซึ่งมันก็จะเกิดประโยชน์ในการที่จะ ทำให้ความสันติสุขกลับมาสู่ได้เร็วขึ้นครับ
ทำให้หมู่บ้านของเราได้อยู่กันอย่างเข้มแข็ง และยั่งยืนตลอดไป
วันนี้ไม่ว่าเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะเป็นอย่างไร ชาวบ้านควนหมากทุกคนยังดำเนินชีวิตตามปกติ ยังดูแลกันเองเพื่อให้สามารถประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงครอบครัว ประหนึ่งว่าไม่มีสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้น ทั้งนี้เพราะพวกเขาตระหนักอยู่เสมอว่าแผ่นดินนี้คือแผ่นดินเกิดที่มีบุญคุณต่อพวกเขา ดังนั้นจึงต้องรักหวงแหนและรักษาแผ่นดินนี้ไว้ไม่ให้ใครมาบ่อนทำลาย หรือแม้มีความพยายามจะแบ่งแยกหรือบ่อนทำลาย พวกเขาก็พร้อมช่วยเหลือเป็นหูเป็นตา ปกป้องแผ่นดินนี้ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ด้วยการดูแลปกป้อง คุ้มครอง หมู่บ้านของเขาเองให้ปลอดภัย ไม่สร้างภาระให้แก่ภาครัฐ และพวกเขาเชื่อว่า หากทุกหมู่บ้านคิดและทำได้ดังเช่นหมู่บ้านของเขาแล้ว ประชาชนก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สันติสุขก็จะเกิดขึ้นกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ ความสงบสุข ความร่มเย็นก็จะเกิดขึ้นกับประเทศเราในที่สุด